มาดูสวนยาง หลังใส่ปุ๋ยไปประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะ หญ้าก็จะงามประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นยังกับขนแกะ งามมาก งามก่อนต้นยางอีก ก็จะงามไปไหนเนี่ย หน้าวัวมาเลี้ยง นะ ยังเขียวเลยค่ะ งามเร็วมากนะหญ้า แต่ไอ้ต้นไม้ของเรายังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ สภาพต้นยางแม่ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ เริ่มมีใบเขียวแตกออกมาเยอะแล้ว แต่คงสู้เจ้าหญ้าข้างล่างไม่ได้ นี่คือ ตัดหญ้ารอบแรกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ย ไปได้สัก2-3 อาทิตย์แล้วแหละเนี่ยเพิ่งมาดูอีก ก็ งามอีกแล้วนะ ยังเขียวนะคะ ยังเขียวเลยนะหญ้าสวนยางแม่นะคะ พ่อก็เดินดูหน่อไม้สักหน่อย รอบๆสวนก็จะปลูกต้นกล้วยไว้นะ ที่ว่างมีประโยชน์นะ ถ้าปลูกแล้วมันโต มีกล้วยให้กินแล้วก็ได้กิน ถ้าปลูกแล้วมันไม่โต ไม่มีกล้วยก็ไม่เป็นไร นะ แต่ก็ปลูกไว้ไม่ให้เกิดเป็นที่ว่างเปล่าอ่ะ เสียดาย เสียดายดิน เสียดายที่นะคะ ถ้ามันว่างนะ ตรงไหนที่เราปลูกยางแล้วยางไม่เกิด ยางไม่โต ยางตายอะไรพวกนี้เราจะปลูกกล้วยแซม นะ ได้กินก็กิน ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เราจะปลูกกล้วยไว้ หน่อไม้ไร่รอบๆสวนก็ไม่ได้ถางนะ ตรงริมสวนขอบสวนแบบนี้ ก็จะมีกอหน่อไม้ กอหน่อไม้ไร่ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ พวกเราก็ไม่ได้ถางกัน เก็บไว้กินอ่ะ นะ มันก็ไม่ได้ ไปรกอะไรมากนะคะ เก็บไว้กิน จะได้ไม่ต้องไปหาไกลๆ มาสวนก็หิว ข้าว ก็หาหน่อไม้เก็บหน่อไม้แถวนี้แกงนะ ในสวนเราเองอะ เดี๋ยวนี้นะคะ ใครๆเขาก็ชอบความ โล่งความสะอาด ปลูกต้นยาง ปลูกพืชสวนอะไรต่างๆ เขาก็จะถาง ไอ้วัชพืชหรือว่าสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้โล่งเตียน นะ อย่างหน่อไม้เนี่ย ส่วนมากแล้วเขาก็จะถางทิ้งกันนะ เพราะว่าพวกเราเป็น หมู่บ้านที่อยู่ ติดตีนเขาอะนะคะ หน่อไม้ก็หากินได้ไม่ยากอะนะ ตามป่าตามเขาก็มีให้กินเยอะแยะค่ะ แต่ว่าแม่เลือกที่จะเก็บไว้ เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะออกไปหาข้างนอกไกลๆอะนะคะ เนี่ย อย่างมาสวนยางก็แค่เดินมาแถวนี้เองนะคะ แค่เดินมาตรงป่ากล้วยตรงเนี้ยก็จะมีกอหน่อไม้ ให้กินละ 5 หน่อ10 หน่อก็อิ่มแล้วค่ะ แกงใส่ผักอะไรนิดหน่อยนะ พ่อกับแม่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ขี้เกียจออกไปหาข้างนอกไกลๆนะคะ ถ้ามีอะไรที่มันมีไว้ในไร่ในสวนเราจะเก็บไว้เลยนะ ตรงโน้นก็จะเป็นขานะ เนี่ย ตรงโน้น ก็ปลูกขาทิ้งไว้ แถวนึง ไม่มีเยอะหรอกค่ะ ไม่มีเยอะไม่มีมากหรอก แต่ก็มีไว้นะ เวลามาอยากได้ขาไปต้มไปนึ่งยอดขาอ่อนนอขาอ่อนนะ ก็ดึงเอาแถวนั้นแหละ นะคลิปนี้ก็ทำมาฝากไว้เท่านี้นะคะทำมาให้ FC ได้ดูกันว่าเนี่ยรกขนาดไหน รกขนาดหนักกลางคืนขายผ้ากลางวันก็แอบมาดูสวนยางแบบนี้นะ ต้องหาวิธีจัดการกับหญ้าพวกนี้แล้วนะคะ นะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ